ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักวันส้วมโลกนะคะ วันส้วมโลกประจำปี 2568 ทางกรมอนามัยเพิ่นส่งเสริมให้คนไทยสุขภาพดี มีส้วม HAS ยุคใหม่ก้าวทันโลกที่เปลี่ยนไป สู่สุขอนามัยยั่งยืน สิเป็นแนวใดติดตามได้เลยค่ะ
ระบบสุขาภิบาลเป็นพื้นฐานของการป้องกันโรคและการมีสุขภาพดี ในห้วงเวลาที่โลกเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ น้ำท่วม ภัยแล้ง แผ่นดินไหว ส่งผลต่อโครงสร้างระบบสุขาภิบาล การขาดแคลนน้ำเป็นอุปสรรคต่อการเข้าถึงส้วมและการสุขาภิบาลที่ปลอดภัย ปี 2025 สหประชาชาติกระตุ้นเตือนให้ทั่วโลกเห็นความสำคัญของการจัดการสุขาภิบาล ภายใต้บริบทของโลกที่มีการเปลี่ยนแปลง Sanitation in a Changing World ส้วมจำเป็นเสมอ เราต้องพึ่งพาระบบสุขาภิบาลเพื่อการป้องกันโรค ส้วมต้องได้รับการดูแล จากความต้องการที่เพิ่มขึ้น การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ภัยพิบัติ โครงสร้างที่เสื่อมสภาพ ส้วมต้องได้รับการพัฒนาเพื่อรองรับอนาคตอย่างเหมาะสม จากข้อมูลการสำรวจของสำนักงานสถิติแห่งชาติ พบว่าครัวเรือนไทยมีส้วมร้อยละ 99.8 ยังคงมีเพียงร้อยละ 0.02 ที่ขาดการเข้าถึง โดยเฉพาะในพื้นที่ห่างไกลหรือถิ่นทุรกันดาร กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขดำเนินการพัฒนาส้วมสาธารณะไทยมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อลดการแพร่กระจายของเชื้อโรค และส่งเสริมสุขอนามัยที่ดี โดยเน้นพัฒนาให้ได้มาตรฐาน สะอาด เพียงพอ ปลอดภัย หรือที่รู้จักกันดีว่ามาตรฐาน HAS ซึ่งขับเคลื่อนในสถานที่สาธารณะ 12 ประเภท ได้แก่ แหล่งท่องเที่ยว ร้านอาหาร ตลาด สถานศึกษา โรงพยาบาล สถานที่ราชการ ศาสนสถาน สถานีบริการน้ำมันเชื้อเพลิง สวนสาธารณะ ห้างสรรพสินค้า สถานีขนส่ง และส้วมริมทาง ปี 2567 ถึง 2568 กรมอนามัยดำเนินการประเมินรับรองมาตรฐานส้วมสาธารณะไทย มากกว่า 14,000 แห่ง พบว่าห้างสรรพสินค้า สถานีบริการน้ำมันเชื้อเพลิง โรงพยาบาล ท่าอากาศยาน ผ่านเกณฑ์มาตรฐาน HAS มากกว่าร้อยละ 80 ขณะเดียวกัน ยังมีสถานที่ที่ต้องส่งเสริมการพัฒนาส้วมสาธารณะอย่างต่อเนื่อง เช่น ศาสนสถาน สถานศึกษา เพื่อคุ้มครองสุขภาพโดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุและเด็กเล็ก นอกจากนี้ กรมอนามัยเห็นความสำคัญของการจัดการสิ่งปฏิกูลอย่างปลอดภัย ป้องกันการลักลอบทิ้งในแหล่งน้ำและสิ่งแวดล้อม ลดการเกิดโรค เช่น โรคอุจจาระร่วง โรคพยาธิใบไม้ตับ และมะเร็งท่อน้ำดี โดยสนับสนุนให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีการจัดการสิ่งปฏิกูลที่ถูกต้อง ส่งเสริมการมีระบบบำบัดสิ่งปฏิกูล และผลักดันแผนปฏิบัติการด้านการจัดการสิ่งปฏิกูลของประเทศ เพื่อให้เกิดการบูรณาการความร่วมมือของทุกภาคส่วน ในการจัดการส้วมและสิ่งปฏิกูลอย่างยั่งยืน กรมอนามัยขอเชิญชวนทุกหน่วยงาน ทุกองค์กรและภาคีเครือข่าย ร่วมพัฒนา ยกระดับมาตรฐานส้วมสาธารณะ และจัดการสิ่งปฏิกูลอย่างปลอดภัย ภายใต้สังคมโลกที่เปลี่ยนแปลง Sanitation in a Changing World ส้วม HAS ยุคใหม่ ก้าวทันโลกที่เปลี่ยนไป สู่สุขอนามัยยั่งยืน ต่อให้โลกเปลี่ยนไปเพียงใด เรายังคงต้องการส้วมที่สะอาด ปลอดภัยเสมอ เพราะส้วมไม่ใช่แค่สถานที่ แต่คือสิทธิขั้นพื้นฐาน และความเสมอภาคของทุกคน